กระจกจะเลื่อนลงมาโดยอัตโนมัติ สมมุติว่าเราอยากจะปิดกระจกแล้วเราก็กด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์พงษ์และเพื่อนๆที่ชอบรถแต่งจัดทรงก็ต้องวางใจมิสเตอร์พงษ์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับ และวันนี้นะครับผมอยู่กับ Everest Sport นะครับ คันนี้เป็น Everest Sport ที่ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท คันนี้มีการแต่งจัดทรงนะ จัดชุดสเกิร์ตลงล้อแม็ก แต่ว่าวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มารีวิวนะครับชุดแต่งนะครับ แต่ผมอ่ะจะมานำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ากุญแจ smart keyless ของเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการปลดกระจกลงทั้ง สี่ บานนะครับ ประโยชน์เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาเราไปนั่งทานอาหารที่ร้านอาหารใช่ไหมครับ ถ้ารถเราจอดตากแดดอยู่ใช่ไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะเกิดอากาศที่ร้อนอยู่ด้านในใช่ไหมเราก็จะต้องปลดล็อกกระจกเพื่อระบายความร้อนออกนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำนะครับว่ามันสามารถทำได้จากกุญแจรีโมท smart key เพียงตัวเดียวเท่านั้น เออ นะครับ เราไปชมกันนะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็กดตอนนี้รถมันล็อกอยู่ถูกไหมครับ เราก็กดปลดล็อกไปหนึ่งทีนะครับ และกดปลดล็อกค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ กระจกจะเลื่อนลงมาโดยอัตโนมัติ เห็นไหมท่านผู้ชม ทีนี้มันก็จะถูกระบายความร้อนออก สมมุติว่าเราอยากจะปิดกระจกแล้ว เราก็กดตัวปุ่มล็อกเนี่ยนะครับ ค้างไว้ สาม วินาทีนั่นเอง ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสาระดีๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมอยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ช่องนี้ของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ